เดี๋ยวถอยก่อน
แวะ
ปั๊บ คือโอ้โห
หืม
ปัง 700นี่
ปัง ปัง
อันนี้ตีบวกเท่ากันเลยนะบวก5เท่ากันนะครับ
โอเค
300กว่าแสดงว่าธนูรอกแรงกว่า
สวัสดีครับมาพบกับพี่นุและพี่ส้มจุกในดูนู Channel นะกดไลค์เป็นกำลังใจพี่นุส้มจุกและกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่วันนี้เรามาเล่นเกม EldenRing กันซึ่งเราจะพาไปหา เครื่องประดับกับธนูนะ อ่ะเราไปลุยกันเลยหลายๆคนอยากเล่น
สมุไร
สายธนูให้อยากมีธนูแรง
ใช่ สมุไรต้องมีของต้องมีเลยอันนี้พลาดไม่ได้พี่นุ๊กแนะนำมาเลยแล้วก็พี่ส้มจุกก็แนะนำด้วยนะครับว่าต้องมีครับผมไป
ๆเย่ ซามูไรกับ bandit เนาะที่จะใช้ธนูซะส่วนใหญ่เนาะหรือว่าสายอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะซึ่งพี่หนูเคยไปเอา hornbow มาแล้วถ้าเกิดลองย้อนไปดูคลิปเนี่ยเป็นธนู hornbow เนี่ยมันมี INT ด้วยนะต้องอัพความฉลาดด้วยแต่ว่าไอ้ธนูที่จะพาไปเนี่ยไม่ต้องอัพนะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยโอเคไปดูกันครับจุดแรกเราต้องไปหาเครื่องประดับก่อนทำให้เราเนี่ยใส่เครื่องประดับแล้วยิงแรงขึ้นก่อนนะ
โอเค ครับ
ก็ไปที่จุดแรกแถวแถวหน้าด่านหรือว่าที่กระท่อมวายุก็ได้แล้วก็ขี่ม้าไปครับ
อยู่ตรงไหนก็คือจากนี่ครับบทแอเล่ขึ้นมาเนี่ยก็เจอแล้วหน้าด่านนะครับ
อ่า อ่าซูมซูมเลยพี่จุ๊บ
ซูมเข้ามาปุ๊บ นี่ตรงนี้นะครับเราจะวิ่งไปตรงกลมๆตรงนี้เนาะใกล้ๆกันนะครับ
อ่าโอเค
เราก็วิ่งผ่านด่านไปเลย
พอพ้นด่านปุ๊บขึ้นเนินแล้วเลี้ยวซ้าย
ครับผม
พ้นเลย ปัง
อึดถึกทน
ฟันมันให้มันฟัน <laughs>
<chuckles>
นี่แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็วกซ้ายตรงนี้นะ วับ นี่ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูข้างหน้านิดนึงครับขี่ม้าไปดูข้างหน้านิดนึงมันจะมีป้อมอยู่เห็นไหมล่ะตรงนั้นนะ
เนี่ย ครับผมนี่แหละ
ซึ่งบนป้อมมันมีหีบนะ แล้วในหีบนั้นก็มีเครื่องประดับอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ลองดู
ไปครับ อันนี้พี่จุก
อ่ะพี่
เข้าไปดูครับป๊าบ
พี่จุด เอาไปแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูจุดแรกก่อนนะ
นี่นะครับใช่ไหมอันนี้นะ
ใช่ใช่ ฟันหัวแบะ
เล่น
นุ้ย
อุ้ยโดนก่อนเลยอะไรอะไรอะไร
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยเสียของหมดเลยเนี่ยฮะ ไม่รู้จัก
<laughs>
มาอะไรทะเลทล่าหรือ
นะ อ่ะไปไป มีตัวหนึ่งเพี้ย
มาดิครับเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับโอ้ยแพ้หมา
ตรงนี้แหละ <laughs>
แด
อะไรกันเนี่ย
ง
เนี่ยตรงนี้มีหีบนะสังเกตดีๆเนี่ยหีบนี้แหละ
ตรงนี้นะครับ
โอ้โหใครมาเขียนเลย <laughs> โอ้ยเขียนบนหีบเลยนะอ่ะจริงๆมันคือเครื่องประดับนะพี่ต้องจุกเปิดที่
เขียนบนหีบเลย ครับ
inventory ให้ผู้ชมดูก็ได้ครับว่าเป็นเครื่องประดับชิ้นไหน
นี่ครับชิ้นนี้นะ จะได้ชิ้นนี้มานะครับ
อ่าชิ้นนี้มานะอ่ะเราไปดูชิ้นที่สองก่อน
เพิ่มระยะการยิงธนูนะครับ
ครับผม
ชิ้นที่2เนี่ย มันจะอยู่ที่เมือง
ทะเลแดงเอโอเนียครับ
ทะเลแดง แล้วก็อยู่ปุ่มนี้นะครับสะพานใหญ่ไร้พ่ายนะ
ไปเลย
เราจะวาร์ปตรงนี้เลยแล้วกัน
รับไปเลยครับไปไม่ยากครับถ้าเกิดใคร ได้ไปแถวทะเลแดงแล้วขี่ม้ากุ๊บกับกุ๊บกับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะจุดตรงนี้
ศัตรูโหดนิดนึงแต่ว่าเราเหมือนเดิมครับเราหนีอย่างเดียว
นี่แหละ อ่าใช่แล้ว
เพื่อเรามาเอาของอย่างเดียวนะครับ
ก็
จุดที่เราต้องการก็คือเป็นกระท่อมเห็นไหมครับกระท่อม
ใช่อยู่ข้างหลังเราดิ
ตรงนู้นเลยเอ๊ะ
ข้างหลังข้างหลัง เนี่ยแหละกระท่อมข้างหลังข้างหลังเนี่ย
นู่น นี่เลย ก็ยังงงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
มันมีหลายอันจัดงง
ข้างๆบันไดข้างบันได
บันไดอยู่ตรงไหนนะนี่นะครับ
เออตรงนี้แหละ ขึ้นไปก็อาจจะม
จะเจีออัศวินอยู่2ตัว
มีอัศวินนะ คือไปให้มันฟันก่อนแล้วก็ค่อยฟันมันนะ
เรื่องอะไร เอาเปลี่ยนไม่ได้ด้วย
เฮ้ย จริงๆใครที่ยิงไกลได้ก็โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ไปปีนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้ย
อย่าทำให้เสียหน้าสิครับอย่าทำให้เสียหน้าสิครับอย่าทำให้เสียหน้าสิครับ
ตา ยตา ย โอเค
เกือบแล้วครับ
เสีย หน้ามันเสียไปละ อ่ะไปต่อ
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ ไปต่อขึ้นไปจะมีอีก
นี่แจงกันนี่ วัว
นี่จิ้มไปจิ้มไป
นี่ เอ้ยแจมเฮ้ยมันมีหลายตัวจังเลยอะ โอ้ยอุ้ยเสียหน้าครับ
มันลุม มันลุมมันลุมเสียหน้าไม่ได้หนีก่อน
นอกจากเสียหน้าแล้วยังเสียชีวิตด้วย
<laughs> เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ
กินยากินยากินยา
โยกโยกโยกนี่
ยาเรียบร้อย ปึ๊บ โอ้ยตายโชว์ <laughs> สงสัยจะตายโชว์แล้วพี่เกียรติ
โอ้ยโอ้ยตายตายโชว์ตายโชว์ไหม ไม่ตาย
เฮ้ยปีนเถอะปีนเถอะ
ไม่เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอม
เพี้ย
เอาไปดึงศพก่อน
เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายโชว์
ดูเสีย
กะว่าจะโชว์เหนือหน่อยลืม
ปีนเข้าไปเลยนะ ใครที่มีธนูจะยิงอัศวินจากข้างล่างก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าพี่นุพี่ส้มจุกก็จะไปแบบไวๆวิ่งไปเลย
ครับ ไวๆนะครับวิ่งแล้วไม่ครับไม่ห้าวแล้วครับ
อ่าไปเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมคลิป
โอ้ ย แม่มันเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือกระโดดหลบลงมาใช่ไหม
เปล่ากลัวกลัวโลก
โอเค
เมื่อกี้ม้วนมาผิดเหลี่ยมไปหน่อย
ขึ้นมาผิดข้างนะตอนนี้มาอยู่ฝั่งนี้กันหมด ไม่เป็นไรขึ้นไปเลย เฮ้ยมันกระโดดลงไปแล้วมันกระโดดลงไปแล้ว
เสร็จ
เสร็จแล้วคราวนี้วิ่งเข้าไปที่บันไดแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ขึ้นต่อครับ
ซึ่งชั้นที่3เนี่ยมันจะมี
โหศัตรูเพียบเลยครับศัตรูเพียบเลยครับ
หลายตัวนะ เออซึ่งบันไดอยู่ข้างหน้าเราครับเราวิ่งขึ้นไปเลย เนี่ยมันถือหอกรอแล้วเราวิ่งไปเลย
นี่ครับ
ปึ๊บ นั่นแหละมันจะแทงก็ปล่อยมันแทงโอ้ยระวังตูดระวังตูด
ไม่ ไม้เจ็บยังไงยังไงก็ไม้เจ็บใช่
อ่ะโอเค
คุย กับข้อความเนี่ยครับเริ่มน่าจะได้เลยมั้งครับ
เออ โอเคเราก็กลับกันครับ ไปที่ ต่อไปที่เราจะไปเอาครับตอนนี้เราได้ เครื่องรางที่ทำให้ยิงแรงมาแล้วนะ
ตามอีก โอเคเพิ่มจุกขอหนีก่อนนะแล้วเราไปดู ต่อไปเราเอาธนูนะครับ
ไปเอาธนูครับธนูเนี่ยหลายๆคนดูคลิปก่อนหน้านี้มาแล้วนะเราไปเปิด
เดี๋ยวมันซื้อจริงๆเลย ขอหนีไปไกลๆก่อนนะครับ
โอ้ย โอ้ย
มาครับ เครื่องรางที่เราได้เนี่ย มันคือเครื่องรางอันนี้นะครับชิ้นนี้นะ
ก็เป็นของชิ้นนั้น
ชิ้นนี้จะทำให้โจมตีแรงขึ้น อันนี้โจมตีไกลขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
สองตัวนี้สายธนูต้องมีครับผม
โอเค
ต่อไปพี่นุ๊ก
อ่ะคราวนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะไปหาธนูนะซึ่งวันนี้เรามาพูดธนูอยู่2ชนิดนะครับ หลังจากที่เราดูคลิปที่แล้วมาแล้วเราไปเปิดเกตรูนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันจะมีทางวิ่งไปที่ หอคอยที่เราไปเปิดในตัว รูนของมากิตบอสนะ นั่นแหละครับตรงหอคอยนั้นน่ะก่อนถึงจุดวาร์ปมันจะมี3ตัวที่เป็นยักษ์ ตรงนั้นเราจะไปกัน
นี่นะ
คราวนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราวิ่งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีตัวยักษ์ใหญ่3ตัวเฝ้าทางอยู่ซึ่งตัวสุดท้ายมันถือธนูนะ เราก็แวะตีตัวสุดท้ายนั่นแหละครับ ถ้ามันไม่ drop เราก็มาใหม่
โอ้โห
นะก็
แล้วเราหนีได้ไหมเราหนีสองตัวแล้วไปตีแต่ตัวหลังได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเราก็วิ่งยาวไปเลยครับจนถึงตัวสุดท้ายเลยได้นะเราก็มาลุ้นกันว่ามันจะ drop อะไรหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยในระหว่างที่มันง้าง ไอ้เหนี่ยวจะยิงธนูแล้วเนี่ยเราพยายามหลบหลังแท่นหลังนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ลด damage ได้นะ เนี่ยหลบหลังแท่น ไม่ก็กระโดดหลบอย่างนี้ก็ได้เราวิ่งเข้าไปประชิดมันเมื่อไหร่ได้นี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องสนุกมากนะ ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ละ ฟันพวกหัว โอ้โหตีแรงจริงครับ เพี้ยลุ้นครับดอกเอา
เอา
โอ้โหได้มาแล้ว 2-3 รอบนี่หลังจากที่กินตีนไก่เข้าไป ก็เลยได้ธนูมาง่ายๆเลยใช่ไหมพี่ส้มจุกอะ
เฮ้ยดอกเดียวอยู่เลย
เดียวเลยเหรอโอ้โห
กิน ตีนไก่ปุ๊บดอกเดียวได้เลย
ไปวิ่งไปที่ละวาร์ปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปหาอันใหม่กันเลย นะครับในคลิปนี้เราจะหาธนูกัน2อันนะมีธนูอันใหญ่นี่แหละธนูโต๊ะกลมใหญ่กับธนูรอกนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่วาร์ปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเปิดแผนที่มาดูกันว่าไอ้ธนูอีกอันมันอยู่ตรงไหนได้ครับผม
อยากรู้ว่า status มันเป็นยังไงนะครับเราไปดูพร้อมกันก็ได้ครับนี่ ธนู
เลยแล้ว
โอ้ยเลยแล้ว นี่ โอ้ยอยู่อันนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ดีนะเนี่ยดูดิ
เออยิงทะลวงด้วย
ยังไม่ทันได้ตีบวกเลย
ขั้นนี้ โอเคตอนนี้กลับมานะครับเดี๋ยวพี่ส้มจุกจะยิง hornbow ตัวเก่าที่พี่จุกใช้อยู่ โอเคพี่ส้มจุกใช้อยู่3อันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไออันที่มันติดตัวกับทางซามูไรมาเนี่ยเป็นยังไงแล้วอันที่เราไปเอาคลิปที่แล้ว
นี่
รวมถึงคลิปนี้เป็นยังไงซึ่งตอนนี้พี่ส้มจุกใส่เครื่องประดับครบหมดแล้วนะจากต้นคลิปที่ทำมาแล้วนะ
นี่ครับใส่มา2อันนี้นะครับ
อ่ะ โอเคเรียบร้อยลุย ยิง
ลุยครับ
ไม่ต้องเข้าไปใกล้มันยิงเลยตรงนี้แหละ
ตัวนี้นะ
เออตรงนี้แหละ อันแรกเพี้ยนะครับ200เท่าไหร่
286
โอเคกลับไปที่จุด save แล้วก็กลับมาใหม่ครับ
นี่
มา
อันนี้คือฮอนโบนะ
ดู hornbow กันบ้าง เข้าใกล้กว่านั้นหน่อยเข้าใกล้
นี่ครับฮอนโบ251เห็นไหมครับว่าจะน้อยกว่า
251 อันใหญ่เวอร์แล้วดูตอนแรกนึกว่า
เนี่ยพี่ยกมานี่นะ
คาราบาวนะ
อ้าวอ้าวอ้าวใช้ดอกธรรมดาไม่ได้ด้วย
โอ้ต้องใช้ดอกธนูยักษ์นะ
เอาละ
ครับ
เอาละเอาละ ต้องใช้
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
จากตรงนี้เปลี่ยนเป็นดอกใหญ่นะครับนี่ดอกธนูใหญ่นะ เดี๋ยวถอยก่อน
แวะ
ปั๊บ คือโอ้โห ปัง 704
ปัง โคตร ฟินมากแต่ว่าจะช้าหน่อยนะแต่ว่ายิงแรงจริง
ขออีกทีนะ ขออีกทีขออีกที รู้สึกว่า มันเหมือนตีนถีบมากกว่ายิงเดี๋ยวโอ้โหอย่างงั้น ปัง 700
ปัง โอ้โห
ไหนไอตัวที่เก่งที่สุดอยู่ไหน
เอออย่างนี้โอเค
ไหน
อย่างนี้โอเคเนี่ย
โอ้หลบเหรอ
ให้มันเดินอยู่นิ่งเอามา
เฮ้ย ปังไส้ไหล
ปัง
ไปไหนต่อพี่นพ
โอเคคราวนี้ธนูอันต่อไปเนี่ยเรียกว่าธนูรอกนะ จะอยู่ด้านบนครับ
ว้าว
หรือว่าจริงๆมันคือ pulley bow นะ อยู่ด้านบนเห็นไหมไอ้ตรงโซนซ้ายที่เรายังไม่ได้เปิด map อ่ะ นะครับเดี๋ยวพี่ส้มจุกจะซูมเข้าไปนะโซนซ้ายที่ไม่ได้เปิด map นะครับ ตรงภูเขาไฟ
อ๋อโซนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นกระท่อมข้างบนไหมเอ่ย
นี่ไง
ใช่มันจะลงจากกระท่อมข้างบนมานิดเดียวครับ
งั้นก็มาตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่ครับอยู่ตรงแนวกระท่อมข้างบนเลยครับแต่ว่าลงมาทางใต้ครับ
นี่นะ
อีกนิดนึง โอเคประมาณนี้แหละอยู่ประมาณนี้แหละซึ่งจริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงกระท่อมนะเราต้องปีนบันไดลิงขึ้นไป
เบอร์4 โอ้น่าฟังดูแล้วน่าสนุกจังเลย
อ่า
ดังนั้นเราไปที่ไหนเราต้องไปที่สะพานคนบาปใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วไปเริ่มกันที่นั่นเลย
ไปครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าธนูลอก
ธนูรอกทูลี่โบ
ลอกนี่คือเพราะว่าลอกกันบ้านนะ
ไม่รู้สิก็น่าจะเหมือนกันนะ
แล้วปีนยังไงนะคราวนี้เราไปเบอร์ 4นะ
ใช่หรือเปล่านะ ไปนู่นไปนู่นเดี๋ยวพี่นูจะบอกให้นะคือเราต้องวิ่งไปปุ๊บเนี่ย ผ่านจุดแรกที่มันตีกันอยู่เนี่ยตรงนี้ไปแล้วก็ ผ่านอีกจุดหนึ่งมันจะมีไอ้ตัว เนี่ยอยู่4ตัวไอ้ตัวที่มันถือ ตัวสว่านเนี่ยนะให้เราออกซ้ายครับ ตรงนี้แหละมีบันไดเห็นไหม ขวาอีกขวาอีกนิดขวาอีกนิด เลยรั้วนี้ไปนิดนึงครับมันจะมีบันไดนะบันไดลิง ให้เรารีบไปถึงรีบปีนบันไดลิงเลยนะครับและไอ้ตัวพวกนั้นจะมาตีตายหมด ไปเลย ทันไหมเนาะทันไหม
พี่จุกพกดวงมาด้วยไม่ต้องห่วง
เอ้ยโดนไปแล้วหนึ่ง
<laughs>
ตูดระวังตูดด้วย
ก็มาดิครับมาดิครับ
บอกเลยถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วเนี่ยพยายามขี่ม้าล่อไปทางอื่นก่อนก็ได้
ไอตัวนี้แรง
ใครคิดว่ามั่นใจไวจริงๆก็ มันอยู่ใกล้ๆนี่เลย
ขึ้นมาแล้ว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 เรียก
เห็นไหมหอข้างบ้านหอบ้านนั้นน่ะ
กระท่อมอีกแล้วครับ
มันอยู่นั่นเลยครับเราวิ่งไปเลยครับจริงๆมันมีทหารเต็มเลยนะแต่เราไม่สนใจครับคลิปนี้เราจะวิ่งไปที่จุดมุ่งหมาย แล้วก็ไปเกาะบันไดลิงปีนขึ้นไปทันทีนะตรงนี้ทหารเต็มเลยไหม เราไม่สนใจครับบันไดลิงตรงไหนเราก็ไปตรงนั้น ไป ปึ๊บ เฮ้ยตู เป็นศัตรูอ่อนๆนะ เนี่ย
โอ้โหไม่อ่อนแล้วเนี่ยไม่อ่อนแล้วเนี่ย
แต่ ไม่อ่อนนะเอาปีนขึ้นเลยปีนขึ้นไปเลย
ไม่อ่อนแล้วเนี่ย
ระวังตูด
โอ้ตูดร้อนมากเลยตอนเนี้ย
นี่อยู่ตรงนั้นแหละครับเราก็สำรวจเลยเราก็จะได้
โอ้ไม่มีดาบเลยลืม
ธนูรอก เทีย
ว้า
นี่
วธนูรอก
ไปเรากลับไปที่เมืองหน้าด่านกันดีกว่าแล้วไปลองธนูรอก
ยังไม่ได้ตีบวกเลยนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ส้มจุกไปตีบวกเสร็จแล้วเราไปที่เมืองหน้าด่านไปดูกันอีกทีนะครับ
ครับผม
หยุดยัง มันใช้แร่
ไปต่อ
โอเคตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับธนูรอกนะเอาไปตีบวกเรียบร้อยก็จะมาลองความแรงกัน
นี่นะครับธนูรอก
สวยไหม เข้าท่าอยู่นะ
ก็แลดูดีดูดิดูเชือกที่มันขึงดิ 3-4 อันเลย ที่เป็นรอกเพราะว่ามันมีรอกชักหัวท้ายนี่ไง
เออนั่นแหละ มี ใช่มันมีรอกชักหัวท้ายครับไปลุย ยิง ปึ๊บ
นี่อันนี้ตีบวกเท่ากันเลยนะบวก5เท่ากันนะครับ
ปัง โอเค
300กว่าแสดงว่าธนูรอกแรงกว่า เป็นธนูเล็กที่แรงกว่า
เออ
ทั้งปวงเลย
ใช่
ไอ้นั้นตีบวก 12 10ใช่บวก12นะ
ณปัจจุบันนะ
แต่มากคือ maximum มันก็280ตอนนี้ธนูรอก300กว่าเห็นปะ
ใช่โอ้โหตายเลยโอเค
แล้ว ก็นี่เดี๋ยวดิยิงเร็วด้วยง้างเร็ว โอเคครับ
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอเคเลยครับใช้ได้ครับ
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ใครที่ชอบ เล่นสายยิงไกลนะเราอยากใช้ธนูเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ไปหาตามคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นูพี่จุกก็ขอลาไปเท่านี้กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ